ผม นายเศรษฐวุฒิ เพชรวงศ์ชัยศรีกุล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแคนดง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองและครอบครัวให้มีภูมิคุ้มกันที่มั่นคง ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง เป็นคนดี คิดดี พูดดี ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความสมัครสมานสามัคคีนำมาใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษา 4 ด้านดังนี้คือ 1. ด้านบริหารงานวิชาการ 2. ด้านบริหารงานงบประมาณ 3. ด้านบริหารงานบุคคล 4. ด้านบริหารงานทั่วไป 1. ด้านบริหารงานวิชาการ ได้มีการร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ ตัวแทนครู ตัวแทนชุมชน และตัวแทนศิษย์เก่า ในการพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา เพื่อบริหารงานวิชาการได้โดยอิสระ คล่องตัว รวดเร็ว สอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษา นักศึกษาและชุมชน 2. การบริหารงานงบประมาณ มีการวางแผนงานโครงการนำมาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา โดยมีประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันในการตัดสินใจในการใช้งบประมาณ ใช้จ่ายแบบพอประมาณ ประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการตรวจสอบติดตามประเมินผล และรายงานผลการใช้จ่ายเงิน และผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3. การบริหารงานบุคคล โดยยึดหลักธรรมาภิบาลเป็นหลัก 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักความมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ 6. หลักความคุ้มค่า สถานศึกษาส่งครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการพัฒนาความรู้ในการอบรมของสถานศึกษาต้นสังกัด และภาคีเครือข่ายที่จัดมอบหมายงานตามความเหมาะสมความรู้ความสามารถของแต่ละคน สร้างขวัญและกำลังใจ ความก้าวหน้าในวิชาชีพส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนต่อไป การบริหารงานทั่วไป กำหนดนโยบายการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษา พัฒนาบุคลากรผู้บริหารครูคณะกรรมการสถานศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และส่งเสริมให้ปฏิบัติงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ แก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปลูกฝังส่งเสริมให้นักศึกษา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักในความสำคัญและทักษะพื้นฐาน ปฏิบัติตนและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเหมาะสม สร้างบรรยากาศขยายผลขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิทยากรแกนนำให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักศึกษาชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ ทำให้ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงาน การดำเนินโครงการและชื่นชมการจัดกิจกรรมการเรียนการรู้อย่างต่อเนื่อง